สำหรับคลิปนี้ผมจะพามาไหว้พญานาคนะครับผมที่ภูมโนรมมุกดาหารนะครับ ก่อนที่จะไหว้องค์พญานาคนะครับผมเราต้องลอดท้องท่านนะครับผมเจ็ดขั้นตอนนะครับ
รอดแล้วนะใครที่เข้ามานะครับผมรอดไปพร้อมกันเลยนะ
ลอดขั้นที่หนึ่งนะครับผมตรงนี้ตรงหางแรกนะครับผมจะมองเห็นองค์พระแก้วด้วยนะครับผมกับองค์พญานาคอยู่คู่กันแบบนี้เลยนะครับ
นี่นะ พระแก้วข้างบน
ต่อจากนั้นเราก็ลอดขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ขั้นที่ห้าถึงขั้นที่เจ็ดตามระเบียบก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ
ลอดท้อง ขอได้นะครับพี่นะคอมเมนต์เข้ามาขอได้นะครับ ชัดไหมครับ นี่ฮะใครที่มีโอกาสมาก็แวะมาได้นะคอมเมนต์เข้ามาขอพรกันได้นะครับผม โชคลาภนะบารมีปลอดภัยนะครับ เพื่อมีพลานามัยนะครับผม ไร้โรคานะครับผม เพื่อหน้าที่การงานและชีวิตที่รุ่งเรืองนะครับผม จุดที่หกนะรอดไปนะครับ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะฮะเห็นไหม ข้างในตัวนะครับผมโอบอุ้มนะฮะผมด้วยบารมี สีสุขนะฮะ เพื่อเงิน เนืองนองนะผมทองไหลหลั่งนะครับ จุดนี้นะ
ต่อจากนั้นเราก็ทำการไหว้องค์พญานาคได้เลยนะครับ
ขอใครขอมันเด้อ
หลังจากทำการไหว้ท่านเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะนำนะครับผมด้ายแดงนะครับผมหรือผ้าสีแดงนะครับไปผูกตามต้นไม้ต่างๆนะครับผมอยู่ที่ไหนก็หรือว่าใครจะถนัดผูกตรงไหนก็สามารถที่จะผูกได้เลยครับนอกจากองค์พญานาคนะครับ
อยากเป็นที่แบบ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าผมผูกไว้ตรงไหนเผื่อใครมาเที่ยวอาจจะเห็นนะครับผมอือหืออยู่ตรงยอดหน้าพญานาคเลยนะครับผมผ้าสีแดงอันเดียวเนี่ยนะครับผมเป็นของผมเองนะครับ
ข้างบนสุดเลย
หลังจากไหว้พญานาคเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปไหว้องค์พระแก้วนะครับผมที่อยู่ข้างบนนะองค์ใหญ่มากนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันต่อไปนะครับอ่าผมไม่พากแล้วนะ
ขึ้นข้างบนแล้วนะ พระใหญ่ ต้องได้เดินอีกนะ
ชมกันแบบสดๆเลยครับ
ดูซิว่าคนบางคนจะไหว
พ่อค้าหนูก็หน่อยมากค่ะ คนดู
<laughs> เห็นนะ จะพาขึ้นพระใหญ่แล้วนะครับผมใครอยากขอพรนะท้าวเวสก็มีนะฮะ สาธุนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาขึ้นข้างบนแล้วนะเดินเดินไปด้วยกันนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าคนข้างหลังจะไหวหรือเปล่าเนี่ย อ่ะสู้ สู้ค่ะ ฮะดูฮะ ขึ้นด้านไหนลงด้านไหนเนี่ย
ไปกับเพื่อน
ตอนนี้บอกได้เลยนะครับผมว่าตอนนี้มีแค่ลิฟต์นะครับผมที่จะขึ้นข้างบนได้นะครับผมขึ้นลิฟต์ขึ้นไปได้เลยนะครับสะดวกสบาย
มากี่คน แรงมากก็คือ เห็นวิวไหม เนี่ยพญานาคอยู่ข้างล่างเนี่ยพญานาคที่มาเมื่อกี้ สวยไหมฮะ วิลมแรงมาก ผมต้องบังไอ้ไม้ไว้นะ เพราะไม่ได้ใส่ไอ้นั้น
พ่อค้าวิวสวยมากค่ะ
สวยมากพญานาคอยู่ข้างล่างนะเพิ่งเพิ่งจากจากขึ้นมาจากพญานาค ดูนะ โอ้ยโทรศัพท์จะหลุดมือ พระใหญ่นะครับพระใหญ่มาก แม่จะขึ้นไหวไหมแม่ โอ้ดูดูวิวนะ ดูวิวก่อนนะครับ ขอพรได้นะครับขอพรได้นะ เดี๋ยวจะขึ้นพาไปขอพรนะองค์พระแก้วนะครับผมอยู่ข้างบนนะไปสัมผัสนิ้วท่านด้วยนะครับผม ไปจะพาขึ้นข้างบนแล้วนะ มาครับผมใครที่ ไปขอพรไงมา
พ่อค้าสวยจริงค่ะ ไปล้างมือให้ลูกมาค่ะ
เห็นนะเห็นนะ นี่จะพาไปขอขอพรนะ ขอเอาเด้อขอเอาเด้อ แม่ไหวไหม ค่อยๆขึ้นมา ลมแรงมาก เอาจริงลมแรงจริง นะครับนี่องค์พระใหญ่นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม สวยไหมครับ จะขอพรนะครับผมเอาเอาหัวมาใส่ตรงนิ้วท่านนะอันนี้นิ้วท่านนะครับ พอแล้วเด้อ ขอพรยัง แตะที่นิ้วให้แล้วนะ แตะที่นิ้วให้แล้วครับผมขอพรแล้วเด้อ ไม่ถึงครับผมต้องเอามือ ดู ลมพัดลมพัด อะไร หน้าซีดแล้วครับผม พระใหญ่นะพระใหญ่มากใหญ่มากจริงๆฮะ
พ่อค้าวันนี้หนาวค่ะ ลมแรงเหมือนกันค่ะ
ลงมาลงมา ไปลงมาค่อยๆลงมาจับลงมา ขึ้นมาขึ้นมาก็เหนื่อยสิ โอเค นี่ เห็นไหมทุกคน องค์พระใหญ่นะถ้าว่างก็มานะครับผม มาพักผ่อนได้
โคตรเสียวแล้วขาสั่นนะ
ออกไปข้างนอกนิดเดียวก็สั่นแล้ว แต่สวยแต่สวย โอเคครับผมวันนี้นะครับผมผมก็จะทิ้งท้ายไว้นะครับผมประมาณนี้นะ สำหรับใครนะครับผมที่มีเวลามาพักผ่อนนะครับผมก็แวะมาได้นะที่มุกดาหารนะครับผมที่ภูมโนรมนะครับ จะมีองค์พญานาคแล้วก็องค์พระแก้วนะครับผมที่ขี่อยู่บนถนนก็ยังเห็นนะ องค์พระแก้วองค์นี้นะครับผมขี่อยู่บนถนนก็ยังเห็นนะ องค์ใหญ่มากทุกคน ใครที่อยากนะผมนั้นมาก็ผ่านเข้ามาได้นะครับผม